สวัสดีนะครับทุกท่านผมอาจารย์เสกนะครับ วันนี้จะมาชวนคุยนะครับ เกี่ยวเรื่องของเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ ก็จะมาพูดกันต่อสักนิดหนึ่งนะครับนะถึงคลิปนะที่เกี่ยวข้องกับซีรีส์นะที่ใครยังไม่รับชมนะครับ แนะนำรับชมก่อนนะครับ ซีรีส์ที่ชื่อว่าชีวิตสังคมการเมืองและอำนาจนะครับ ซึ่งมีประมาณ15 EP นะครับ ลองรับชมดูก่อน ซึ่งผมได้พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ Deep State นะครับว่าคือใครนะคือกลุ่มบุคคล นะหรืออาชีพอะไรนะซึ่งเกี่ยวข้องกับอำนาจรัฐนะซึ่งมีอำนาจซึ่งเข้ามากำหนดทิศทางต่างๆของรัฐนะเป็นเจ้าของอำนาจตัวจริงนะครับนะเกี่ยวข้องกับความหลากหลายในอาชีพนะอาจจะมีทั้งนักการเมืองนักเลือกตั้งนะมีเจ้าหน้าที่รัฐในระดับสูงนะมีกลุ่มทุนเอกชน นะครับแล้วก็มีเรื่องของ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านกฎหมายนะคือหลากหลายอาชีพนั่นเองนะซึ่งเข้ามาเป็นเครือข่ายนะเข้ามาโยงใยกับอำนาจรัฐนะซึ่งเราเรียกว่า Deep State นะแปลเป็นไทยก็เรียกว่ารัฐในส่วนลึกหรือลึกในส่วนรัฐนั่นเองนะครับแนะนำนะครับรับชมในซีรีส์นั้นก่อนนะครับท่านจะได้ประโยชน์นะท่านจะมองอะไรคาดการณ์อะไรนะครับได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นนั่นเองนะครับ วันนี้คลิปนี้นะครับผมจะมาพูดคุยกันต่อนะเพื่อจะให้มองเห็นนะครับว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นเป็นไปเนี่ยนะครับนะเกี่ยวกับบรรดา Deep State เนี่ยนะครับก็คือว่ามาเตือนกันแล้วกัน นะครับว่า Deep State เนี่ยถึงแม้ว่าท่านจะครองอำนาจนะรัฐอยู่ก็ตามเถอะนะแต่ว่าท่านต้องระมัดระวังนะครับถ้าท่านไม่เข้าใจ เรื่องหลักกฎของธรรมชาติกฎแห่งกรรมกฎแห่งการกระทำและผลของการกระทำนั้นนะครับนะท่านอาจจะผิดพลาดได้นะครับ มันบรรดา Deep State ต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะก็มีทั้งส่วนที่ปรากฏเป็นยอดนะครับของภูเขาน้ำแข็งและในส่วนเครือข่ายอำนาจที่กว้างใหญ่เหมือนฐานภูเขาน้ำแข็งที่เรามองไม่เห็นนะครับที่บอกไปแล้วว่าเต็มไปด้วยบรรดาเครือข่ายของอำนาจองค์กรต่างๆผู้นำในองค์กรต่างๆทั้งรัฐทั้งเอกชนที่เข้ามาเกี่ยวโยงกัน นะซึ่งก็จะมีการเขาเรียกว่า สั่งการนะครับนะของเครือข่ายอำนาจนี้นะซึ่งเหนือกว่า ประชาชนนะครับต้องบอกก่อนนะครับเพราะฉะนั้นประชาธิปไตยของเราเนี่ยจริงๆแล้วประชาชนอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องในประมาณ 20% เองนะครับนะอำนาจจริงๆอยู่ที่ Deep State เหล่านี้นะครับ คำเตือน Deep State นะครับก็คือว่าให้กลับใจก่อนจะสายเกินไปนะที่พูดประโยคนี้นะครับนะคำพูดถึง Deep State ทั่วโลกรวมถึงบ้านเราด้วยนะ คำว่าให้กลับใจก่อนจะสายเกินไปก็คือว่าเมื่อนะการเข้าสู่อำนาจของเราเนี่ยนะหรือว่าความเชื่อมั่นในหลักของศีลธรรมหลักของธรรมาธิปไตยของเราเนี่ย มันมีไม่เยอะ นะมันพูดง่ายๆ คือไม่ค่อยเชื่อมั่นอ่ะไม่หนักแน่นในเรื่องศีลธรรมนะก็แนะนำว่าต้องย้อนศึกษาประวัติศาสตร์ หรือแม้แต่ผู้รับชมรับฟังในช่องผมเนี่ยต้องศึกษาประวัติศาสตร์เยอะๆ เพราะว่าประวัติศาสตร์มันสอนอะไรเราได้เยอะ บอกอะไรเราได้เยอะ ถึงแม้ตัวประวัติศาสตร์เองเนี่ยอาจจะไม่ใช่100%นะครับของการจดจารึกบันทึกไว้ แต่มันก็มีร่องรอยของความจริงอยู่ จะมากจะน้อยก็อีกประเด็นหนึ่งนะครับ สิ่งที่ผมจะพูดให้ฟังก็คือว่า Deep State เนี่ยไม่ใช่ว่าการเข้าถึงอำนาจนั้นนะครับนะของบรรดากลุ่ม ต่างๆเนี่ยนะครับซึ่งยึดครองอำนาจรัฐแล้วเนี่ยแล้วจะสำเร็จเสมอไปนะครับ มันเกิดการคิดคำนวณผิดพลาดหรือเรียกว่า miscalculation ก็เป็นไปได้ โดยเฉพาะนะครับการขาดซึ่งหลักธรรมาธิปไตย หลักความยุติธรรม ความเที่ยงธรรม ตามกฎแห่งกรรมแล้วเนี่ยจะสร้างปัญหานะครับ เพราะฉะนั้นจึงเตือนกันว่า Deep State เนี่ยจะต้องใช้หลักศีลธรรม ใช้หลักธรรมาธิปไตย หลักความยุติธรรม ความเที่ยงธรรมเป็นใหญ่ ถ้าจะต้องมุ่งแก้ไขปัญหานะครับในเรื่องของความเดือดร้อนของประชาชนจริง ๆ ถึงแม้การขึ้นสู่อำนาจนะทั้งหลายเนี่ย จะไม่ได้มาจากประชาธิปไตยแท้ๆ ในอุดมการณ์นะเป็นหลักของธรรมาประชาธิปไตยแท้ๆเนี่ยแต่ท่านต้องห้ามทิ้งหลักการนะของเรื่องของหลักธรรมาธิปไตย หลักศีลธรรมเป็นใหญ่เลยไม่งั้นท่านจะสร้างปัญหาเพราะว่ามันจะนะไปทำสิ่งที่เขาเรียกว่า เราไม่เข้าใจกฎแห่งกรรมนั่นเองกฎแห่งการกระทำนะเหตุดีสู่ผลดีนะครับโดยเฉพาะเรื่องของประชาชนที่เขาต้องการเรื่องของการกินดีอยู่ดีเป็นอันดับหนึ่งเป็นเรื่องราวที่สำคัญกับชีวิตเขามากที่สุด เพราะว่าประวัติศาสตร์สอนเรามาแล้วนะครับว่าความผิดพลาดของ Deep State อย่าง Deep State รัฐในส่วนลึกเนี่ยนะครับของฝรั่งเศส ของรัสเซียของจีนเนี่ยผิดพลาดมาแล้ว และสิ่งที่ผิดพลาดมาแล้วเนี่ยนะครับที่นำไปสู่สิ่งที่ Deep State เองคาดคิดไม่ถึง คือความพังทลายของ Deep State เองนั่นเองนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ